แจกสูตรบลูเบอร์รีชีสทาร์ตและสตรอว์เบอร์รีชีสทาร์ตไม่ใช้เตาอบทำง่าย อร่อยกรอบนอกนุ่มใน หวานละมุน อร่อยฟินทุกคำ มาดูวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ ครีมชีส 180 กรัม นมข้นหวาน 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวคั้นสด 1 ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ 1 กระปุก แป้งทาร์ตสำเร็จรูปทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เทครีมชีสลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ เทลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ตามสัดส่วนที่เราชั่งไว้ค่ะ จากนั้นเทโยเกิร์ตรสธรรมชาติตามลงไป 1 กระปุกค่ะ ตามด้วยนมข้นหวาน เสร็จแล้วก็เติมน้ำมะนาวตามลงไปค่ะ แก้มยุ้ยจะใช้หัวตีแบบตะกร้อตีครีมชีสค่ะ การเลือกใช้หัวตีแบบนี้นะคะ เวลานำมาตีครีมชีสหรือตีวิปครีม จะช่วยให้ครีมชีสหรือวิปครีมที่เราตีขึ้นฟูเร็วและมีความเนียนมากๆค่ะ แก้มยุ้ยจะตีแบบ speed ต่ำนะคะ ตีวนแบบนี้ประมาณ 1 นาทีค่ะ จากนั้นก็จะเร่ง speed โดยใช้ความแรงสูงสุด ตีไปเรื่อยๆ จนกว่าครีมชีสจะเนียนค่ะ พอสังเกตเห็นว่าครีมชีสเริ่มเนียนแล้วนะคะ ให้ลด speed ลงมาใช้เป็น speed ต่ำสุดค่ะ ตีวนประมาณ 1 นาทีนะคะ เพื่อตัดฟองอากาศค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ครีมชีสเนียนๆมาไว้สำหรับทำขนมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแก้มยุ้ยจะนำครีมชีสที่ตีเสร็จแล้วนะคะ มาบรรจุใส่ลงไปในถุงบีบวิปครีมค่ะ ถุงบีบวิปครีมแก้มยุ้ยใช้แบบใช้แล้วทิ้งนะคะ แบบนี้ใช้ดีและสะดวกมากๆเลยค่ะ ใช้เสร็จแล้วทิ้งได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาล้างด้วย เทครีมชีสใส่ลงไปในถุงบีบได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีถุงบีบไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ใช้วิธีเอาช้อนตักก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะบีบครีมชีสใส่ลงไปในแป้งทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ แป้งทาร์ตสำเร็จรูปสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ใกล้บ้าน หรือว่าจะซื้อที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านก็ได้นะคะ บีบครีมชีสลงไปในแป้งทาร์ตสำเร็จรูปได้เลยค่ะ ปริมาณใส่ได้เยอะตามความชอบได้เลยนะคะ พอบีบครีมชีสลงไปเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแก้มยุ้ยจะเกลี่ยหน้าครีมชีสให้เรียบเนียนค่ะ แก้มยุ้ยจะทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ เวลานำขนมมาตกแต่ง ขนมจะได้ดูดีและน่ากินมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ พอครบ 20 นาทีแล้วก็นำออกมาจากตู้เย็น และนำมาท็อปปิ้งด้วยบลูเบอรี่และสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ ซอสสตรอเบอรี่และซอสบลูเบอรี่แก้มยุ้ยใช้ทั้งหมด 50 กรัมนะคะ แก้มยุ้ยจะตักซอสบลูเบอรี่ท็อปปิ้งบนครีมชีสแบบนี้นะคะ แก้มยุ้ยจะไม่ใส่ลงไปเยอะนะคะ จะเว้นเผื่อพื้นที่ว่างให้มองเห็นครีมชีสนิดหน่อยค่ะ แต่ทุกคนสามารถตักใส่ไปได้เยอะตามชอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำตามแก้มยุ้ยก็ได้นะ จากนั้นนะคะ แก้มยุ้ยก็จะท็อปปิ้งด้วยซอสสตรอเบอรี่ค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่ได้เยอะตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปแก้มยุ้ยจะนำไปตกแต่งเพิ่มเติมด้วยดอกไม้และผลไม้สดค่ะ ดอกไม้ที่นำมาใช้เลือกใช้ตามที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ Lady Gel สำหรับเคลือบหน้าผลไม้ ทองคำเปลวสำหรับตกแต่งหน้าขนม สตรอเบอรี่สดและบลูเบอรี่สด ในขั้นตอนการตกแต่งทุกคนสามารถตกแต่งได้ตามความชอบได้เลยนะคะบลูเบอรี่ชีสทาร์ตแก้มยุ้ยก็จะตกแต่งด้วยลูกบลูเบอรี่สดค่ะ ใส่ได้เยอะตามความชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของสตรอเบอรี่ชีสทาร์ตนะคะ แก้มยุ้ยจะตกแต่งด้วยลูกสตรอเบอรี่สดทั้งลูกเลยค่ะ วางลงไปแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปแก้มยุ้ยจะทา Lady Gel เคลือบทับบนผิวผลไม้ค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้ผลไม้มีสีที่สดขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวของผลไม้จะมีความเงาค่ะ เวลามองแล้วจะดูน่ากินมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปแก้มยุ้ยจะเพิ่มความสวยงามของขนมให้ดูดีและน่ากินมากขึ้นด้วยดอกไม้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ตกแต่งได้ตามชอบได้เลยนะคะ ใบไม้แก้มยุ้ยใช้เป็นใบมะสังนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปแก้มยุ้ยก็จะแปะแผ่นทองคำเปลวสำหรับตกแต่งขนมเพิ่มเติมลงไปค่ะ เมนูนี้นะคะ แก้มยุ้ยบอกเลยว่าใช้เวลาทำเร็วมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ หอมหวานละมุน มีความเปรี้ยวอมหวานนิดๆค่ะ กินคู่กับขนมและเครื่องดื่มบอกเลยว่าอร่อยฟินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วให้นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงแล้วนำมากินได้เลยนะคะ